สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับไฮโซสาวบ้านนาเนาะมื้อนี้กินข้าวแลงอยู่บ้าน มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน มีแซลมอนจ้าพี่น้อง แซลมอนอยู่ที่แม่น้ำโขงจ้า แล้วก็อันนี้ กุ้งฝอยจ้า กุ้ง เขาเอิ้นอย่างว่ากั้งกั้งกั้ง อันนี้ปลาเนาะปลาสดๆเลย อันนี้เป็นปลานิลพี่น้องเขาจะมาเฮ็ดจิ้มจุ่มกัน จิ้มจุ่มปลาปลาที่กระสร้างอยู่ริมโขง กาน้ำจิ้มรสเด็ด มากินกันเลยมากินกันเลยมื้อนี้ไฮโซสาวกินกับ family เนาะกินกับ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสิซิมแซลมอนให้เบิ่ง แซ่บบ่เนาะน้ำจิ้มเนาะหนึ่งสองสาม Oh my god แซ่บแห้ง โอ้ วันนี้เขาสิมาซดน้ำแกงเนาะ เป็น จิ้มจุ่มปลา จะได้สิกินเบิร์ดเนาะวันนี้กินนำกันหลายคนเด้ออันนี้เอามาให้เบิ่งคือว่ามันนี้มีเมนูอย่างแน่ กั้งเนาะกั้ง หากินยากเด้นี่
เหลือก็เสียเขาไว้ในตู้เย็นละค่อย
กรุบกริบ โอ้มาได้กินนำกันดู ถ้าลงเด็กๆนี่คือสีน้ำลายไหลเนาะบ่ต้องน้ำลายไหลจ้ามากินกับไฮโซได้เลย อืม อืมจับ แล้วก็ได้วาซาบิมา ปาด วาซาบิ น่ากินบ่พี่น้อง กินคนเดียวเงาเงา กินหลายคนจ้ากินหลายคนอยู่ เดี๋ยว
กินน้ำเด้อ
อันนี้อุ้ยจ้าอุ้ยเพื่อนโอมนี่แหละ
จ้า
หวัดดีพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมู่เพื่อนหมู่อันไฮโซสาวเนาะ เป็นหมู่กันมาโดนแล้วจ้าพี่น้อง บ้านใกล้กันนี่แหละ อืม ขึ้นดัง แซ่บบอขอซิมน้ำซุปนะ อร่อย
ทำแม่มา
เอาเส้นไหมโต๊ะ
เอาจานเอาจานเอาจานไป
เส้นบ่มีแบบ
เออเส้น
ลืมเส้นนี่นะ อันนี้เป็นอุ้ยวันนี้เขามีหลายปลา มีปลาแซลมอนแล้วกับปลา นิล
มานี่มานี่นะ
อืม อร่อย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ
ใส่ตอนเลยมาใส่ ตอนแล้วใส่เลย
เดี๋ยวยั่ว แซ่บบ่เอาเธอไปกินอันแซลมอนบ่
อืม
บางคนบ่มักบางคนก็มัก เขาก็เอา วาซาบิ
ก็เป็นเรื่องของ
ลงไปแล้วก็น้ำจิ้มนี่ มาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน
เนี่ยทำไม ระวังมันแทงคอดิ มันแหลมปิ๊ดเลยนะ
พี่
แซ่บบ่เนาะขนาดแซ่บบ่
แซ่บมากจ้า กินน้ำกันนะจ้า
อันนี้กินนะพี่ลา
กินสองวงพี่น้อง กินซุ่มกัน
ไปกินแซลมอน
นัวนัวกั้งแซ่บ
ทั้งคุณแซลมอน ทั้งนี้เนื้อปลาปลาร้า
ถ้าน่ากินปลาสลามด้วยพี่น้อง ถ้านี่กินแค่แซลมอน แพ้เพิ่นนี้เนี่ย
แซลมอนโข
ปลาน้ำโขง กินต่อเลยกินต่อเลยแซ่บแซ่บ
เอามา
วันนี้เฮาจิ้มจุ่ม ปลา ปลาอยู่ริมโขงบ้านไฮโซสาวนี่นะจ๊ะเพิ่นเรียกกระซังเนาะ
อืม
กระซังเพิ่นขายโลละ70 บาท ปลาตัวบักใหญ่ปลาเลี้ยงกระซัง เห็นบ่
50
เอาโลละ50 บาท
อืม
มันแล้วแต่ตัวมันแล้วแต่โลบ่ล่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่โล
ขาย
ตัวน้อยตัวใหญ่ ได้ปลาสดๆมากินอุ้ยเห็ดจุ่มกับแซ่บ ซาซิมิ แซลมอนซาซิมิก็อันนี้เป็นปลานิ่นภาษาอังกฤษเพิ่นว่าอย่างวะ ปลานิ่นเนาะบ่รู้จ้า ปลาหนึ่ง
นิวฟิช
มันเกิดไม่ซื้อมันอยู่ ส่วนบางคนก็บ่มักกินดิบเนาะบางคนก็มักกินสุก แต่ว่า
ก็ลองลวกด้วยอ่ะ
เออฉันลองลวกกันกรุบกริบเนาะ
อืม
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคพอ อืม เป็นว่าสดแซ่บกว่า
อืม
มักไผ่มอกมั่นเนาะจ้ะพี่น้องคันมักคือกันโอ้คันสิจะเบิดตบกันเบิดอัน <laughs> ว่าพิษคันสิบ่ได้อันแย่งกันเบิดอันประเทศเพิ่นบ่นี่ แซ่บหลายแซ่บหลาย น้ำซุปกันนัวๆ
ใส่ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย
บรรยากาศดีๆพี่น้องฝนกับบ่ตก บ้านผู้ใดฝนตกนะจ้า
ว่า สั่งเป็นสนาม
กินข้าวซุ่มกันยังมาแรงเนาะ มวนมวน เว้านัวหัวม่วน
ตำมันก็จะได้เป็นแผ่นๆนะ
เพื่อนสาวอมกะ
ตำแม่คือเสีย
ถ้าได้กินอาย
ไว้แค่อันโชติกินน้ำมัน
เพิ่นบ่ค่อยมักเพิ่นบ่ค่อยเว้าเพิ่นอายกล้อง
วันหลวกตั้งบ่ส่ง ลวกกินซะ หลายอย่าง เราขึ้นเรื่องหรอ
รถไฟนะ
หัวมาหมาหัวไป
มันอยู่มีอะไรอะไร
จุ่มไปเขาบ่ต้องจุ่ม
มันนี้มันก็เสียคนเดิน
ตรงแรงตรงแรง
มันยังมันก็สีล้างปากนะ
เมนูปลาจุ่มหากินง่าย
นี่แหละ
ลองไปทำกินเด้อ
จะดูจะทาน หากินรวดเด้อไม่กินเด้อ
ปลานิล ถ้าเราบ่ใส่ปลานิลเราก็ใส่ปลาอีหยังวะ
การที่จะเกิดเหตุ เล่นน้ำไม่เล่นน้ำไม่เล่นน้ำครับไม่
ปลาคัง
ปลาคัง
เล่นน้ำ
จิ้มจุ่มปลาคังปลาน้ำโขงพี่น้องแซ่บแห้ง
มาน้ำหมด จะมีเราก็
ปลาคังมันจะ
ลาด
ปลาคังจะอีกแบบนึง
มันจะเนื้อแบบกรุบกรุบ
เนื้อกรุบกรุบ
เชี่ยวเลย
ได้แล้วได้แล้วลวกพอให้มันปลามันสุกเร็วเนาะ
อยู่ข้างบ้านเจ้าของเอียงตกของไปว่า
ถ้าก็ลวกกรุบกริบ
ต่อไหม
ฮอตพอต ถ้าว่ากินตอนฝนตกเนาะเธอว่าฟินบอ
โอ้ เออฟินมาก
อุ้ย ถ้ากันได้ยังกินแรงเนาะจ้า
ก็อย่าเล่นน้ำก็เลย
แบบ เธอบ่ลองกินแซลมอนเธอเอาไปลวกคือจังป่าเด้
ก็เล่นเลย
ซิมเบิงอ่ะฉันลวกให้
ฉันบ่มักบ่ต้องบ่ต้อง
อันนั้นน่ะ
พักอยู่
เธอค่อยไปหาเอาเด้อ
ไม่มา
<laughs> มันลอยลงในน้ำละ
แต่ว่าคนพูดว่า
บ่มัก
ก็ดีก็ดีก็แก้แค้นเนาะ
แซลมอน
แต่วันพุธ
ยั่วๆจ้ะ
วันพุธก็แม่เลย
มีเต็มเลยเนี่ย มีเต็มเลยฝารอนอนละบาท
แม่ขึ้นมือมา
บาท สามต้น
ใส่วาซาบิกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป
น่าจะนอนวันนี้มั้ง
นี
รอบวันนี้ก็จะเต็มอยู่
่แล้วก็ มัมเลย
วันพุธ
บาม
เหนียวเหมือน
ของเธอสุกแล้ว
ข้างกับถึงบ้านเรียน
มึงเขากินแล้ว
กินกินตัวแล้วมาเปิดรถนั่ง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  ก็นั่ง
จำได้ไหมนั่นเลย
แต่ว่ามันจะบ่อยากน้ำเผ็ด
แม่แก้วมึงใส่แม่แก้ว
ทักทายนะจ๊ะทักทาย
โอ้ลูกเพิ่มให้ลูกตั้งทั้งไปยังลูกใจ
แม่แก้วแล้วนะ
หัว
กินข้าวเย็นนะ
กินจิ้มจุ่มปลาแซลมอนซาซิมิ
ตัวไปจะแม่ไม่ได้กิน
ก็กั้งเอาไปเพิ่นแล้วเฮา กินปลา วันนี้เมนูปลาเนาะเมื่อหนาเป็นปลาน้ำโขง
การแก้กันก่อน
ข้างแกะกั้ง
เดี๋ยวนี้ค่ะ
กินผู้เดียวเนาะปกติต้องมีคนแกะกุ้งแกะกั้งไงนี่ คือฟินแล้วหั่นน่ะ เอาวะ
เดี๋ยวมากิน น้ำเดียว
บ่ มันบ่ค่อยเฮิน
มันโดดดีกว่า
แบ่งมันเลยทั้งหมด
หาก่อนหาก่อน
แบ่งลงมาเอาแบ่งออกก่อนนะ แบ่ง
ผู้ใดมีแฟนเนาะแกะกุ้งแกะกั้งให้กินเลิศ
ทำไมแกอยู่นั่นแล้ว
ไม่กับอิหยังก็ ไม่กับแคนดี้ อิหยังก็ว่า
หวานหอม
ปลาจุ่มปลาจุ่มบ่ต้องจุ่มโดนเดี๋ยวมันจะละลายเนาะ
ไม่มาสิ
เอา
จุ่มประมาณ
อยู่บ่
สัก
แล้วเราไป
30 วิ
มันบ่ถึงเลย บ่ถึง
มัน
จุ่มหลายมัน
ก็ดีกันนะ
มันสิเละ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมา
มันกิน
เอามันลื่นนะ ไม่เอาพอแล้ว
โอ้ มึงตัดตัวเลยนะมึงอยากรอนี่มากินแข็งมากิน
มันยังดอก ความเรียวเด้ กินเขาเนาะกับ ห่อนเอา ถ้ากันได้อย่างกินแรงนะจ๊ะ มาซุ่มกับไฮโซบ้านนาเด้อ ปลาจุ่ม บ้านเฮาบ่อึดแต่ปลากินเนาะ
อืม
น้ำโขงแน่ สระป่าแน่ซ่วยแน่ อย่างอีก
น้อง
น้องน้ำน้องบึงสิ อยู่ในนายังมีเนาะ ปลาเค็งปลาคอ
ต้องกิน
ธรรมชาติเพราะว่ามันบ่มีบ้านเฮาบ่มี สารเสพ
โอเคมี
ติด
ไม่เอาบ่เลยกิน
บ้านเฮามี
ต้องกินแบบนิ่มๆมากนะ
สารเคมี
แต่ โอ้ลืมเสียงว่าเขากล่อง
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง เดี๋ยวสิ โอเค โอ้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องเอาปลาลงก่อน
มันกินกับแก้วแซ่บนะ
ลงก่อนจากสองสามโต สองสามโตสองสามชิ้นจ้ากินเป็นโตเขา
มันจะไปซื้อ
คือสิสลัดเนาะ
เป็นอะไรดีอ่ะ
ใส่ใบโหระพาน้ำ หอมหอม ผักปลูกเองนะนี่ ปลูกเองกินเอง
เดี๋ยวบ่ได้ ได้ ไม่เป็นไรทำแล้วกัน
ใส่วาซาบิ
เดี๋ยวประหยัดแล้ว
จิ้มวาซาบิไปเลยค่ะ
เป็นส่วนไปเลยว่า
จิ้มหลายแล้วมันเข้ม
แบบฟ้าฟ้า
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่เห็น บริวารนี่มันเห็นเราเขาธรรมศาสตร์ที่รุ่น เราบอกจริง
สดน้ำรองคอลงไปไปดิ แซ่บแซ่บบ่เพื่อนสาว
แซ่บ
งอไม่โต
แซ่บคอยแท้
แซ่บจ้า
กินด้วยได้ไหมครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บหยัง
แซ่บปัจจุม
น่ารักจังเลยโอ้ บีบบีบ บีบบีบบีบแล้ว
นึกว่าสิแซ่บหยังแซ่บแต่ปลาจุ่มจา
โอเคบีบบีบ
โอ้ต้นสองแซ่บเสียสู
ยังโมโหจักเป็นวันไหน โมโหจักคำว่าบีบ
แซ่บหยังอุ๋ย
ทำอย่างนี้โต้ทำอย่างนี้
แซ่บเสียสู
แซ่บว้ายแซ่บเสยสู
พี่โต้ โต้ทำอย่างนี้
มาเลยจ้าแซ่บเสยสู ถ้าแซ่บใส่สูเบิง
ค่าเจ็บตา
คลิปนี้ก็อย่าลืมทักทายนะจ้า คิดฮอดนะจ้าคิดฮอด
น้ำบานอยู่ไกล
เนี่ย
สะใจเลยหมดเลย สะใจไป
ผักข้างบนยัง
อืมสดเดียว
วันนี้เท่าได้ อัน
ตัวนี้อีก
พักมาแล้ว
เดือนครับ วางไว้ถามเฉย
อะไรนูบ่แค่รอท
หัวไชเท้า
ไว้เท้า
หัวไชเท้ากับยังวะ แค่หรอ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย ลงโต
โอ้ ตะเกียบ
เอาปลาเพิ่มปลาลงเนาะ
อืม
ผมเอาลูกหลวดปักหมอ
เธอเป็นคนซอยป่าบอกงามงามงามคือเธอเลย
แม่แล้วฉันนี่จะช่วยนะ
เลิศ ส้มกันเองเลยเนาะเฮาสองคนก็ได้
อืม
นี่แหละเขาไปว่าหมู่กัน
แมนบอ
กินข้าวร่วมกันต้องยองกันเนี่ย กินไปด่ากันไปตีกันเนี่ย
เมียนเมียฉันช่วย
<laughs> ฉันว่าแล้ว ความจริงที่แท้ทรูเลยเนาะ โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บฮักแซ่บแน่ ปากก็สดสดแซ่บมันก็สดสดอยู่หลังบ้านนี่อยู่สาหลังบ้าน
แซลมอนว่ะ
ปลา ปลานิ่นนี่ก็สดอยู่แม่น้ำโขงนะ
เอามาสนุก
ไปใส่เบ็ดเอา เลิศประจ้าพี่น้อง ต่อไปเฮา โซย กับ
โอ้ยแม่
วาซาบิ
โอ้
โอ้ยอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บันนี้เฮากับสิซุ่มกันเนาะบันนี้เนาะ เดี๋ยว กินจะค่ำหนึ่งก่อนแล้วเฮากับสิลาท่านผู้ชมไปแล้วจ้ะ ลาท่านพี่น้องแล้วเด้อ ถ้าเห็นคลิปนี้ประมาณ3 4 5 ทุ่มเนาะ อย่าวางให้โซ่นะจ้ะ ไป คำใหญ่ๆ แซ่บ สดน้ำก่อน โอเคพี่น้อง มื้อนี้ให้สาวๆไปแล้วเด้อจ้ะกินข้าวแลงกับเพื่อนสาว ขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชม โอเคพี่น้องมื้อนี้ให้สาวๆไปแล้วเด้อจ้ะกินข้าวแลงพึ่งโอ๊ยอิ่มแล้วมื้อนี้กินแบบไฮโซเนาะบ่ได้กินแบบกินจนเบิดจนเกลี้ยงกินแบบเพราะมี รสชาติของ เนื้อปลาหวานๆในปลายลิ้นเนาะโอเคพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Facebook ปะไปเลาะกับ YouTube ปะไปเลาะเป็นกำลังใจให้โซ่สาวเนื้อจ่าทำคลิปต่อไปมวนๆขอผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า Good night จ้า ปะไปเลาะจ้า